มีเซเว่นที่ข้างบน
ว่ะดนตรีอย่างเงี้ย โอ้โห น้องโอลิฟไม่อยู่
ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ช่องมิราจออนทัวร์นะครับผม วันนี้เราก็มีพี่ๆมาหานะครับ อยู่ที่นอนนานะครับผม วันนี้เรามี
สวัสดีครับ
ผู้ไทยดำครับผม adventure สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้จะพาเกเข้าป่านะครับ
อย่าพาไปเสิร์ชเด้อ
เก <laughs> เป็นเข้าเมืองบ่อยครับก็เลยพามาป่าครับ
พาไปเสิร์ชกับ
วันนี้เรามี
ได้
ทัวร์กับการ์ดนะครับผมสวัสดีพี่บาสครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีพี่วุฒิด้วยนะครับผมโอ้โห
สตาร์ทยังไงครับ
วันนี้มีแต่สาย adventure นะครับผม วันนี้มีทุกสายนะครับ สองทีก็มีนะครับวันนี้โอ้โหมาผิดกลุ่มครับ เดินทางกันเลยครับผม
เรือ ตามมาเชื่อนว้ายเนาะ
ตอนนี้ก็เพิ่ง เข้ามาถึงป่าประมาณ200 เมตรนะครับ เป็นไงครับพี่บัส
โอ้ยชิวครับ
โอ้โห
เหมือนถนนหลังบ้านอ่ะ
ชิวๆครับ
โอ้โหเดี๋ยว
ต้องถามผู้ไทยครับผม
เอาเดียวมาฆ่าแล้วแบบนี้
โอ้
นึกว่าจะเป็นทางลาดยาง
<laughs> ทางดีขี่สบายครับผม
ทางลาดคอนกรีตแล้วเนี่ย
คอนกรีตไม่มีฝุ่นด้วย
ตอนนี้ก็พักเหนื่อยก่อนนะครับผม โอ้
โอ้ โอ้ หอบแดกแล้วครับ
<laughs> ทางนี้ไหมครับสุดยอด
เหมือนถนนทางไป ซื้อของอยู่แถวบ้านเลย
โอ้โห มีเซเว่นที่ข้างบน อ๋อพัดลมจะขึ้นมา อ๋อพัดลมจะทำงานนะ โอ้เครื่องร้อนนะตอนนี้เครื่องฮีทได้ป่ะ
โอ้เหนื่อยเลย
มัดเอา งั้นก็ไม่ทำหีบ ก็คือคาดแล้วก็ได้เอาไม้สอด งัดงัดเอา
มัดขากีดมันมัดกีบป่ะ
ถ้างั้นพี่มีเวลาอยู่
ให้มันบดิ้นนะ
ตัว X บ่
พี่เจาะเจาะเจาะแม่งเลย
โอ้เจาะเนี่ยไม่แข็งแรงนะพี่
งานยาก งานหยาบ
เราไม่มีสว่าน
มัดเอาดีกว่าครับ
ได้กินได้กินย่างเลยแล้วกัน
เอาพี่วุฒิ
หน้าคนเลยลงมามันด่าชิบหายไว้ป่วง
ไหนว่าจะทำเอง
โอ้ยแค่นี้ประชุมกัน5-6 คนอยู่เนี่ย จะย่างท่าไหน ลวดก็ไม่ได้เอามา
ขอแค่มันมีรูแค่นั้น เดี๋ยวทำสู่ฟัง
เออไม้ใหญ่ๆขึ้นนี่คืน
แล้วก็ล็อกกลางกันบ่ล็อกกลางเนาะ
บีบได้ปะนี่
รูปเป็นร่างแล้วเหมือน
ได้อยู่
คือ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยโอลิฟเหนื่อย
โอ้ยมาจากไหนเนี่ย
ไหนไหนคะที่บอกว่ามีหมูหันโอลิฟอะที่หมักไว้อะ พวกพี่ก็ขี่มอไซค์มาไอ้เราก็เดินป่ามาโอ้โหลุยงี้ซ้อนท้ายมาดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่แขกนะคะที่จะทำ สอนโอลิฟน่ะ ย่างหมู เพราะว่าหนูไม่เคยทำเลย
ได้เดี๋ยวพี่สอน
นี่ครั้งแรก เบาๆหน่อยเฮ้ย
โอ้ย
เอานั่นหน่อย
โอเค ขั้นแรกเลยยกหมูครับ อ่ะยกหมู
อุ้ยไฟไม่แรงไปเหรอคะเนี่ย
พาดมาพาดมา อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาหมูไว้อย่างนี้ แล้วก็หมุนหมุนหมุนไปเรื่อยๆ
ไฟมันแรงไปไหม
ไฟมันแรงไป <laughs> ออกนิดนึง
ได้กินนะคะวันนี้
โอเคได้นะครับน้องโอลิฟ
โอลิฟเนี่ยเป็น เพื่อนสายป่านนะคะ
อ๋อเป็นเพื่อนสายป่านเลยเหรอครับ
ใช่แต่สายป่านน่ะหลงป่า สายป่านหลงป่า อ่ะพี่มานั่ง
ครับ
หนูจะถามว่าหมูหันที่ถูกต้องเนี่ยมันจะเป็นยังไง
นั่งหมุนไปนะ
โอเค
น้องโอลิฟ
พี่บาสครับวันนี้
โอ้ได้เกียรติมากๆเลยกับน้องโอลิฟวันนี้
หมูหันเนี่ยต้องปังแน่ ปังปุริเย่นะไม่ใช่ปังพินาศ มาแล้วหมูมีนาคตค่ะ
อุ้ยน้องโอลิฟทำหน้าที่ไปค่ะหันไก่ไป
ตอนนี้ก็กำลังย่างหมูนะครับผม
สูตรบริคำไซนะฮะ
อันนี้สูตรอะไรครับของภูไทยดำครับผม
ครับบริคำไส้นะครับ
โอ้โห
สูตรบริคำไส้ สูตรเมืองปากระดิ่ง ผู้สาวเมืองปากระดิ่ง
ไก่ย่างปลาร้าครับผมวันนี้
ย่างน้องปิ่นน้องปิ่น
อันนี้เบียร์ใคร
อร่อยแน่นอนนะครับผม
เดี๋ยวผมดู น่าจะแป๊บนึง
มีที่มัด
ย่างไปเลยครับ
มี เชือกและเชือกฟางก็ได้พี่เมื่อกี้เห็นแล้วแบบ
โอ้มัดเลย
ถุงพลาสติกก็ได้ เอาบ้าน
ระวังนะครับ
ตอนนี้กำลังต้มไก่นะครับผมมุมนี้ เดี๋ยวพวกพี่ๆทัวร์กราฟก็กำลัง ย่างหมูนะครับผม ฝั่งนี้ก็ ต้มไก่นะครับ
นครพนมบอกคุณอ่ะ เป็นบ่
แน่นะ หมอดอกผ้าพนม
ผ้าพนมบอก
ครบ มันครบสีป่ะครับ
โอ้ครบสีพัน
508 แห่งบุงคงฟ้า ด้วยฤทธามหาอินทรีย์ ล้างมือ
ไล่บ้านออกทำการป่าเขา เสี่ยงเอาชีวิตปลา
ไอพี่วุฒิ ดนตรีมารู้สึกว่าน่าจะหิวว่ะดนตรีอย่างเงี้ย โอ้โห น้องโอลิฟไม่อยู่พี่วูดดี้จัดการเอง
โอลิฟกลับมาแล้วค่ะ
การได้รำเมรัยร่วมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขใด เปรียบปราน ลืมรถ
เอลดีเอลดี
สวัสดาบันแห่ง เพื่อนจริงหาง่ายเพื่อนรู้ใจนานเจออยาก เอาช่วยหน่อยครับช่วยหน่อย
จะ
อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โกเล้งยังเมาไม่พอแม้มรณาเพราะเราลิบริน
เอ้าเอ้า
เอาลองช่วยหน่อย มองไม่ค่อยเห็นว่ะ
ชายผู้หญิงนี่หรอเวลาถ่ายคลิปจริง
ถึงไหนแล้วเนี่ย อารมณ์นะอารมณ์ ในรถของแอลกอฮอล์โกเล้งยังเมาไม่พอแม้มรณาเฮือเรายิ้มยืนสุนทรผู้ชิดฤทธิ์ตึกตึกตือลอง <laughs> ดนตรีได้แต่ผมร้องไม่ได้
ตอนผมหันหน่อยคราวนี้
โอเค
ผมถ้าผมหันผมก็จะหันอย่างนี้แหละ
หมุนหมุนเฉยๆใช่ไหม
พี่บาสฟังเสียงฟังเสียง
เฮ้ยเสียงเหมือนกลองพี่จ๊อบพี่จ๊อบขอสักเพลงหน่อยค่าห้องมา
มันใกล้จะ
อันนี้ยังไม่ได้
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
อ่ะฉีด
มันใกล้จะเป็นแก้วเขาเรียกว่าพี่มันจะเป็นแก้วอ่ะ
อ๋อมันต้องมีเสียงใช่ไหม
อืม
เนี่ย
ใช่ไหม
ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้แต่ถ้ามันได้เต็มที่แต่ถ้ามันพอดีอ่ะ เคยเห็นไหมแก้วอ่ะ
ครับ
อ๋อเสียงมันจะใสใช่ไหม
กดลง ใช่ครับใสกว่านี้
อันนี้มันดังปุ๊บปุ๊บ
อันนี้ยังตุ๊บตุ๊บอยู่มันต้องแก๊บแก๊บ
อ๋ออันนี้ยังไม่ได้ใช่ไหมถ้างั้น
แก๊บแก๊บ ยังไม่ได้
รออีกแป๊บนึง
ครับเดี๋ยวพี่วุฒิต้องหันอย่างนี้ ไปเรื่อยครับทีนี้
โอ้ย
ไปเรื่อยเลยทีนี้
กว่าหมูจะเสร็จนี่ไก่หมดแล้ว
ใช่ครับ เรา
นี่น่า
แบ่งกันคนละ
โอ้ได้เนาะนึกว่ามันหูเป็นแดงได้นี่
สับเป็นท่อนๆเลยพี่วุฒิ มีดสับเป็นท่อนเลย
เอามีดถ้ามันออกง่ายก็จะ โอ้ฟังเสียงนะฮะ
อือหือ
หั่นไปหั่นไปอย่าลีลา
อ่ะปันพูดปันพูด
ปึ๊บ โอ้เสียง
หันสีไว้ก่อน
โอ้โหเสียง ยิ่งกว่าหมูกรอบอ่ะเสียงตอนนี้
เดี๋ยวนะ
เจ้าบองอ่ะเจ้าบองอ่ะ
เออจะบองขายของกัน
น่าจะกรอบอยู่หนังนะพี่กัดเลย
กัดเอาฉากกัดให้มันเจ็ดเสร็จแล้วครับ
มึงจะให้ใครกินให้ใครรีวิวมึงรีวิว
ก็ให้พี่เขารีวิวด้วย
พี่บูธแหละ
เออขานั่นแหละไม่ต้องหั่นเยอะยกมาทั้งขาเออมันจะได้แบบ หั่นน้อยหั่นชิ้นเล็กๆหน่อยมันชิ้นใหญ่พูดผิดแจ่วบองพี่วุ้นนะครับผมแจ่วบองซาตานตอนนี้คือไม่มีน้ำจิ้มแล้วน้ำจิ้มไม่ทัน เพราะฉะนั้น
ไหนใครนะที่บอกว่าอ๋อนี่ไง
มา
น้ำจิ้มซีอิ๊วกูละลายไปกับ
ขอเป็นใจซานแล้วกัน พี่บาสขอขาหน้านะ ดู ดมสักหน่อยนึง โอ้ยมันได้ว่ะ
แย่งกันดมไม่ได้
เดี๋ยว
ของใครของมัน
ขอ10 นิ้วแล้วกันนะถ้าอย่างนั้นถ้าจะเป็นโอ้โอ้ร้อน เจียวบองสักหน่อย มันได้ยังไง โอ้โหฟังเสียงหนังนะ
เค็มไหมเค็มไหมหมักกลัวเค็มมากเลย
กินกระจกหรือเปล่าเนี่ย มันกรอบขนาดนั้น
เดี๋ยวเคี้ยวหนังใหม่ดิเมื่อกี้อยากได้ยินเสียงแบบ กรอบ
ได้จิ้มแจ่วบองก็ได้10 นิ้วแล้วตอนนี้
ขอหนังเสียงหนังที่บ้านเมื่อกี้ขอกินหนังอีกเท่าไหร่ได้ไหม
เฮ้ย มึงจะเน้นอะไรขนาดนั้นสงสารน้องแต่ละคนหน่อยเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย มาเอาเลยครับเอามา
เดี๋ยว
ลงเลย
ตักแจ่วบองวางใส่นั่นเลยครับจะได้จิ้มกัน
นี่ไง ทำไมไม่ทำตั้งแต่ที่แรก มาทุกคน ลงเลย เฮ้ยได้อยู่มา เอาเลยฮะเอาเลยใครจะเอาขาหน้าขาหลัง
ขออนุญาตนะครับ
มาเลยมา
โอ้โห
โอ้
ไม่ เกรงใจกันมานานแล้วใช่ไหม
ไม่เกรงใจแล้วนะรู้สึกไม่ต้องรีวิวแล้วตอนนี้พี่วุฒิ
เรียบร้อยนี่ พี่โห
เจียวบอง
หูนะ อ๋อมีหู ฐานใช่ไหม ทำไมมันกรอบขนาดนั้นหู
ป่วยหรือเปล่าเนี่ย
สนใจผ้าเบรกก็มีนะฮะ
กรอบกรอบ
เฮ้ยเมนูอย่างเงี้ยเจ๋งอ่ะพี่วุฒิ กินอย่างเงี้ยกำลังดี5 6 7 8 คนใช่ไหม โอ้ร้อน จับไปเลย
ถ้ากินเหล้าคงกะทิ นอนแล้วคือกัน
อันนี้คือถ้วยนะครับผม
เห็นป่ะ
2,000นั่นน่ะ
โอ้
โอ้วันนี้ศิลปินมาครับศิลปินมา
มีคู่มาแล้วโอเดียนมาแน่นอนครับ
นั่นไงมาแล้วถึงแล้วนี่
มาแล้ว
ใกล้เนี่ย
ศิลปินปกติจะมา4 ทุ่มวันนี้โอ้6:30ก็มาละดีใจมาก
โอเดียนมาแน่นอน
แม่งนี่ยังไงนี่
จันเติ้งหมดเนาะ
โอ้ยกินนู่นบ่มึงถูก
สวัสดียามเช้านะครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 6:09 ครับผม10 นาที หนาวมากครับเมื่อคืนโอ้ย ได้ลุกมาก่อไฟ2 รอบครับเมื่อเช้า เมื่อคืนก็นอนเปลครับผม ส่วนคนอื่นก็นอนเต็นท์นะครับโอ้โหสบายใจมากเลย
เต็มดีไม่กลาง
<laughs> เต็นท์มีครับแต่ไม่ได้กางครับผม นอนเปลครับเมื่อคืนโอ้โหหนาว โอ้ย ผิงไฟสะก้อน โอ้ในการ เย็นจ้อยๆตอนนี้ก็จะมาดริฟกาแฟนะครับผม ไม่รู้กี่โมงกี่ยามแล้วครับตอนนี้ ดูดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วก็พากันไปนอนต่อครับ
แฟนไหว
ต้มโจ๊กครับผมนี้
รีบไป
ต้มโจ๊กแล้วครับ
เดี๋ยว
ตอนนี้กำลังต้มน้ำครับผม ตอนนี้เราก็จะมาดริฟกาแฟนะครับผม อร่อยเหมือนเดิม
ครับกาแฟก๊าบๆ
ขอชิมร้านกาแฟนี้หน่อยนะครับ
เป็นไอ้คั่วกลางๆกลางเข้มผมชอบรสชาติอย่างนี้
เป็นไงบ้างพี่เมื่อคืน หลับสบาย
เจ็บหลังไปหน่อย ไหลเลยนี่ ชุดยิงตรงนี้อย่างเดียวเลย
นอนเบี่ยงโคตรครับ ตอนนี้เราเก็บของก่อนนะครับผมเผาขยะ เผาขยะนะครับตอนนี้ เรียบร้อยครับพี่เก็บเรียบร้อยแล้วครับ
บ้านเราเราก็ต้องรักษาความสะอาดนะครับช่วยกัน
พร้อมแล้วฮะทีมงานพร้อมออกใช่ไหม <laughs> ทำไมเสียงอ่อย
อ่อยอ่อยทุกคนเลยตอนนี้โอ้ย
โอ้เครื่องร้อนครับ
โอเคอยู่
<laughs>
โอ้ เก็บไว้เลย
ปวดขี้นี่ยากเลยนะพี่ชูหาเนี่ย หิวน้ำหิวน้ำ เอาน้ำให้พี่วุฒิหน่อย
อยู่น้ำ
น้ำแดงน้ำแดง
มีน้ำแดงไหม
ข้าวจะข้าวจะครับ
จึงจะข้าวก่อนครับ จักหน่อย จิบ จิบมุดมือ กำเบรกสุดทาง
นักรบยังมีบาดแผล
ยากเลย อ้ายเมื่อกับจะไปเอ็ดงานต่อเลยว่าอ้าย <laughs> เขางานสุดนั่นแหละ
บ่เติมก็มาพี่ <laughs> ครบไหมครับผม ทุกคนครับ โอเคครับผม วันนี้ก็จบทริปแล้วนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับว่าเดี๋ยวจะพาพี่วุฒิมาอีกรอบนึงครับผมน่า
มาเชื่อ
จะเป็นฤดูฝนนะครับผม
ตั้งใจ